ชาตามมือตามเท้าหลงหลงลืมลืมสมุนไพรใบข่าช่วยท่านได้ phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้มีสมุนไพรในครัวมาฝากแหมแล้ว นี่ก็คือใบข่าเจ้า ต้นข่านั้นมีหลากหลายสายพันธุ์นะเจ้า ทั้งพันธุ์เล็กแล้วก็พันธุ์ใหญ่ แดงก็มีขาวก็มีข่าหลวงข่าแกงแบบเนี้ยเจ้า ทางบ้านพัดก็จะแยกแยะข่าออกแบบนี้เนาะ สำหรับข่านั้นปลูกไว้ในครัวตึงดีเจ้า เอาไปใส่เป็นกับข้าวกับป๋าเป็นเครื่องแกงเนาะ ช่วยดับกลิ่นคาวได้อย่างดีเจ้า ทำให้รสชาติอาหารอร่อยอีกต่างหาก สรรพคุณทางยาของเปิ้นนั้นก็สุดยอดเลยเจ้าคุณผู้ชม พัดเคยทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรข่าลงไปหลายคลิปแล้วเนาะ ทั้งช่วยถ่ายพยาธิช่วยให้นอนหลับดี ท่านไหนนอนบ่หลับก็ใช้ข่านะเจ้า ท่านไหนที่มีอาการเหมือนพยาธิจะเยอะนี่ก็ใช้ถ่ายพยาธิได้ตัว และอีกหลายหลากหลากหลายชนิดเลยเจ้าที่พัดได้ทำลงไปเนาะ สำหรับวันนี้นั้นท่านใดที่เป็นอาการปลายประสาทเสื่อมนะเจ้า จะมีอาการชาตามมือและเท้าเนาะ จะรู้สึกว่าหลงหลงลืมลืม ถ้าเป็นนักทางการแพทย์ก็จะฮ้องว่าเป็นโรค ถ้าเป็นนักทางการแพทย์ก็จะฮ้องว่าเป็นโรคปลอกหุ้มปลายประสาทอักเสบแบบนี้เจ้า จะมีอาการเจ็บจี๊ดๆเหมือนมีไผเอามีดมากรีดตามเนื้อตามตัวเฮานะเจ้า เป็นละทรมานมาก โดยปกติแล้วปลายประสาทของเฮาทุกคนจะสร้างใหม่ได้ตลอดเวลา แต่ถ้ามันเสื่อมไปแล้วมาแก้ไขแล้วก็ป้องกันด้วยสมุนไพรพื้นบ้านนะเจ้า เราจะใช้ใบข่าหรือว่าข่าทั้งต้นก็ได้ จะใช้แบบไหนก็ได้ หรือจะใช้ใบอ่อนๆของเปิ้นก็ได้เจ้า ซอยใส่กับข้าวกินก็ได้ หรือว่าถ้าจะง่ายต่อการกินก็ซอยซอยๆแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งเนาะ จากนั้นก็บดให้ละเอียดใส่แคปซูลเพื่อง่ายต่อการกินเจ้า แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเอาไปรักษาเนาะ จะทำเป็นผงอัดเป็นเม็ดแคปซูลเพื่อไว้กินไว้ใช้ก็ได้ หรือว่าจะกินแบบสดๆก็ได้เจ้า เอาลำต้นของเปิ้นเนี่ยซอยๆ อ่าใส่กับข้าวกับป๋ากินระหว่างมื้อก็ได้ เลือกเอาเจ้าจะทำแบบไหน ท่านใดที่เป็นโรคปลายประสาทเสื่อมนั้นจะหูตัวดีเนาะ ขี้หลงขี้ลืมเนี่ยอันดับแรกเลยเจ้า ชาตามมือตามเท้า เจ็บจี๊ดๆตามผิวหนังนะเจ้า เหมือนมีไผเอามีดมากรีดแต่บ่มีรอยแผลเป็นเนาะ อันนี้ก็คือสันนิษฐานว่าก่อนว่าปลายประสาทเสื่อมแน่นอน ใช้สมุนไพรในครัวนะเจ้า ช่วยดูแลแล้วก็เยียวยาโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกาย ใบข่าสุดยอดเลยเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า